โอ้ยเด้นางแนมดูเดือนพี่ชายเตือนใจยำมาคิดเห็นแต่คำเคยพำเคยเอ่ยได้เคยหักน้องสองเว้าต่อกันคืนหนึ่งนั้นเดือดเด่นสดใสนวลละไมในตาพี่สองมาแย่งพื้นจำคืนนั้นได้หรือเปล่าพี่บอกรักเจ้าจนชั่วชีวาแสนรักแสนห่วงน้องยาสาวน้อยบ้านนาคนที่สื่อ
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องอ่ามื้อนี้กับพาพี่น้องมารับชมเนาะครับเนาะผู้ที่สนใจการเกษตรเรื่องการเลี้ยงแพะนะครับเนาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่หน่อยนะครับอยู่นี่ครับก็เป็นคอกแพะแบบบ้านๆใส่ต้นทุนบ่หลายนะครับอ่าเลี้ยงแพะในแบบซื้อมาขายไปนะครับรอบแพะอยู่ที่ประมาณรอบละเจ็ดถึงสิบตัวนะครับเป็นแนวทางพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ๆอ่าเหมาะที่นำไปศึกษานะครับอ่าคอกแพะที่พี่น้องเห็นด้านหน้าก็ใส่งบประมาณที่ ถือว่าบ่สูงมากนะครับที่ได้สอบถามรายละเอียด แบบการเลี้ยงยืนโล่งและกับปล่อยเลี้ยงนะครับ ว่ามันแตกต่างกันประมาณใดเมื่อ เลี้ยงแบบยืนโล่งแล้วเพิ่นให้อาหารแบบใดนะครับอยู่นี่พี่น้องสิได้ติดตามนะครับ แล้วก็ การนำแพะเข้ามาใหม่นะครับ การ ให้ยาบำรุงเพิ่นให้แบบใดนะครับอยู่นี่เพิ่นใช้วิธีการฉีดฉีดแบบใดให้พี่น้องได้ศึกษานำกันแล้วก็ ช่องทางการขายแพะ แบบซื้อมาขายไปนะครับ เพิ่นติดต่อซื้อขายกันแบบใดพี่น้องจะรับชมคลิปนี้อ่ะมื้อนี้พบกับน้องคิมครับผม สวัสดีครับน้องคิมครับผมสวัสดีเนาะ
สวัสดีครับ
อ่าสำหรับอยู่นี่น้องคิมก็เลี้ยงแพะมาประมาณจักปีแล้วครับผม
ประมาณสี่ห้าปีอะนะ
อ่าประมาณนี้เนาะครับเนาะอ่าด้านหน้าก็เป็นคอกแพะอยู่นี่เฮาเลี้ยงลักษณะ อ่า ซื้อมาขายไปแม่นบ่ครับผมอืม
แม่นครับ
ลักษณะการเลี้ยงของน้องอยู่นี่เลี้ยงแบบไหนครับ
เลี้ยงแบบยืนโรงครับ
อืมเนาะแบบยืนโล่ง
ครับ ครับ
อ่า จะบ่ค่อยได้ปล่อยเลี้ยงในพื้นที่เนาะ
แม่นครับ
อ่า แล้วเดี๋ยวผมยังที่สอบถามเนาะเอามาแนะนำเป็นหัวข้อไปซะก่อน
ครับ
หัวข้อแรกนี่เอาเอาเป็นโรงเรือนก่อนนะครับเนาะเอาติดตามข้อมูลเรื่องโรงเรือนนั่นกันครับอ่าสำหรับโรงเรือนที่เห็นด้านหน้าเนาะน้องน้องคิมนี่ดัดแปลงจากคอกหยังครับมาเฮ็ดเป็นคอกแพะ
ครับ ที่แรกผมเลี้ยงหมูครับ เป็นคอกหมู
อืม ครับ
บัดนี้ก็เลยจ่งแต่เทิบเป็นหลังคาไว้นะครับ เราก็ซื้อเสาซื้อหยังมาเสริมใส่
อืม ครับ
เฮ็ดเป็น อั่น คอกแพะนะครับ
ครับผม
เป็นพื้นลอยขึ้นนะครับ ยกพื้นขึ้นครับ
อืม
เป็นคอกแพะ
ยกลอยขึ้นเนาะครับเนาะจากพื้นแล้วก็
แม่นครับ ครับ
อ่าเท่าพ่วงไปคือว่าเป็นเป็นคอกหมูนะครับเนาะอ่านี่แหละครับหลังคาเฮาบ่รวมเนาะ
แม่นครับ ครับ
อ่าเบ็ดเซ็ตอ่าต่างๆนะครับที่น้องเฮ็ดเทิงคอกย่อยคอกซอยนะครับเนาะ
ครับ
อ่าทุกอย่างได้แล้วเสร็จอ่าทั้งยกพื้นขึ้นมานี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวก็สิถามไปก่อนว่าอ่าความกว้างเนาะครับด้านกว้างเพิ่นไปนี่ครับประมาณจักเมตรครับผม
ความกว้างนี่มันอยู่ประมาณเจ็ดครับ
เจ็ดเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า กว้างด้านหน้าที่เฮาถ่ายเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าด้านข้างไปหั่นครับด้านข้าง
ด้านข้างอยู่ประมาณ ห้าครับ
ห้าเนาะครับเนาะอ่าห้าเมตรเนาะครับเนาะเจ็ดคูณห้านะครับผมงบประมาณที่ใส่ไปเนาะครับเฮากับบ่รวมละพอหลังคาว่าเฮาเฮาก็ได้
แม่นครับหลังคามีไว้อยู่แล้ว
ต้นทุน อ่าเฮาต้นทุนจากการเลี้ยงหมูเฮาอยู่แล้วเนาะ
ครับครับ
น้องลงทุนไปนะครับ อ่าหมด น้ำคอกเนี่ยนะครับเนาะประมาณจักบาทครับผม
ผมค่าไว้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทครับเพราะว่ามันมีไม้แบบพวกผมของผมอยู่สวนนำก็มีจั่งซี้นะครับตัดมาใส่กันครับ
อืม ครับ
ครับ
อืมนี่เนาะ
มันก็ลดต้นทุนเราแหน่ครับถ้าเรามีไม้อยู่สวนเราจั่งซี้นะครับ
ครับ
ครับ
ของน้องเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเห็นอยู่หันก็จะเป็นยูคาเนี่ยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ยูคาแล้วก็ ไม่ได้ซื้อส่วนมากจะเป็นไม้หยังครับ
ไม้ที่เขาพวกช่างเขาเจ้าเลื่อยขายครับ เป็นแป้นเป็นหยังเราก็สั่งเอาครับว่าเราอยากได้แบบใดครับ
อืม อ๋อครับผม
แป้นมาปูจั่งซี้ว่าจักเม็ด แป้นรอบจักเม็ดจั่งซี้นะครับ
อืมอืม ครับผมครับผม ประมาณนั้นเนาะครับเนาะอ่าสิ่งสิ่งสิ่งที่ได้ซื้อเนี่ย
ครับ ครับ
อ่านี่ละรายละเอียดต่างๆของคอกเนาะครับเนาะอ่าพี่น้องจะได้มองเห็นว่า เมื่อเมื่อเฮาซื้อแพะเขามาเลี้ยงน้องทิมเนาะ
ครับ
คอกประมาณนี้แหละครับกว้างยาวประมาณเจ็ดคูณห้าเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่า เอาบรรจุแพะเข้าไปได้เลี้ยงเนาะครับที่น้องเคยเอาเขามาเลี้ยงนี่ สำหรับคอกนี่จุแพะได้ประมาณเจ็ดตัวครับผม
ตามผมเอาใส่นี่ผมคันเป็นค่อยๆอยู่ประมาณได้สิบตัวอยู่ครับสิบกว่าตัวอยู่ครับ
อืมครับ รวมทั้งคอกซอยคอกใหญ่เขาเห็นแล้วเนาะได้สิบตัว
แม่นครับ ครับ
อืม
เพราะว่าคอกผมนี่เฮ็ดเผื่อไว้คอกละสองตัวก็ได้นะครับบ่เกินนี้ครับ
ครับ อืม
ถ้าถ้ามันตัวลึงกันสิ
ครับ ต่อไปเมื่อยืนลงนะครับ อ่าเมื่อยืนลงยืนลงน้องคิมเนาะ
ครับ
ถ้าแพ้ยืนลงส่วนมากเขาต้องหาให้เพิ่นกินแม่นบ่ครับผม
หาครับหา
เออ แต่อยู่น้องคิมก็เลี้ยง อ่าหลักๆก็เป็นพวกหญ้าพวกใบไม้คือกันแม่นบ่ครับ
แม่นครับตัดกฐินแหน่แหละครับปลูกหญ้าไว้นำครับ
อืม อืม อ่าอาหารเสริมที่ต่างๆเนาะ
แม่นครับเราก็เสริมอาหารเพื่อให้แพะเรานี่อุดมสมบูรณ์นะครับ
ครับผมอืม
ความเจริญเติบโตเขาก็จะได้ดีแหน่ขึ้นไปแหน่นะครับ
อืม
ถ้าเลี้ยงแต่ธรรมชาติหลายมันก็ก็ได้อยู่
อืม
แต่ว่าการเจริญเติบโตมันก็สิมีช้าแหน่ มันใช้เวลาโดนนะครับ
ครับ ครับผม
ถ้าเราเน้นพวกอาหารข้นจั่งซี้แม่นบ่ล่ะ เราก็เน้นให้เสริมให้เขาแหน่บ่แม่นว่าแบบกับถือกับอัดนะครับ
ครับผม
เสริมเป็นหรือเราจะเป็นเช้าแลงก็ได้จั่งซี้นะครับเลือกเวลาได้
ครับผมครับผม
ครับ
อ่ะต่อไปพี่น้องหู้แล้วจะได้มองเห็นอาหารที่มันใส่เลี้ยงเนาะ
ครับ
ว่ามีอย่างแน่เพื่อพี่น้องอ่าที่ เลี้ยงอยู่นะครับมือใหม่ๆจะได้มองเห็นว่าโอ้เพิ่นใส่ตัวนี้ฮะพี่น้องอย่าไปปรับใส่เนาะครับเนาะ
ครับ
ไปพี่น้องครับไปตามไปเบิ่งอาหารน้ำกันครับว่าเพิ่นใส่หยังเลี้ยงเสริมกับหญ้ากับหยังเนี่ยเนาะครับเนาะติดตามครับผมการเลี้ยงแพะเนาะ
ครับ ครับ
ถึงถึงว่าเขาจะเสริมค่าใช้จ่ายต่อแพะต่อโตนี่นะครับ อยู่นี่น้องให้จักรอบครับให้อาหารแพะ
เป็นเช้าแลงครับ
สองรอบเนาะ
ครับ
เฉลี่ยล่ะครับค่าใช้จ่ายการเลี้ยงแพะนี่เนาะที่เห็นอยู่นี่นะครับ
ครับ
เพิ่นกินอยู่ค่าใช้จ่ายเขาตกอยู่ประมาณมื้อละจักบาทครับผมต่อโตครับผม
อยู่ประมาณตัวละสองบาทหรือสามบาทนี่ครับ
ประมาณนี้เนาะครับเนาะโอ้ครับ
แม่นครับครับ
เอาต่อไปจะแนะนำให้แบ่งปันให้พี่น้องว่า อ่าน้องเพิ่นใส่อาหารประเภทใดแน่อยู่นี่เนาะครับเนาะ
ครับ
เราให้จังใดนะครับผมเอาอย่างแรกครับแนะนำเป็นอย่างๆไปเนาะครับผม
อันนี้เป็น ข้าวโพดหมักครับ
อ่าตักขึ้นมาจังน้อยครับพี่น้องจะได้เห็นเนาะโอ้ข้าวโพดมาร์กนะครับอืม
ครับ
อ่าวางก่อนก็ได้ครับข้าวโพดมาร์กเนาะต่อไปอย่างที่สองครับผม
ครับ อันนี้เป็นอาหารข้นครับ
อาหารข้นนี่คืออาหารข้นอาหารข้นนี่เป็นอาหาร
ครับ
ของแพะหรือของงัวครับผมนี่
ของงัวครับแต่ว่าบ่ให้มีพวกยูเรียครับ
อ่าบ่มีส่วนผสมของยูเรียนะครับอ่านี่คืออาหารอาหารข้นแต่ว่าเป็นอาหารงัวนะครับเนาะอันนี้เป็นข้าวโพดหมักนะครับต่อไปย่างต่อไปครับผม
แม่นครับ แม่นครับ
อันนี้เป็นหยังครับผม
ถั่วอัดเม็ดครับ
ถั่วอัดเม็ดโอ้ครับนี่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
มีสามอย่างนี่เนาะครับเนาะอ่าต่อไป
ครับ
ต่อไปเขาสิได้ติดตามส่วนผสมต่างๆเนาะอยู่นี่
ครับ
มันแล้วแต่รอบแพะเฮา
ครับ
มื้อนี้รอบแพะเฮามีมีจักตัวครับ
มีอยู่หกครับ
หกเนาะ
ครับ
อ่าต่อไปเฮาจะ ผสมให้เบิ่งทั้งนี้เนาะ
ครับ
ว่า อ่าเพิ่นผสมหยังใส่กันแน่เนาะครับ
ครับ
อัตราส่วนที่แพะกิน อยู่ที่ประมาณถือตัวละประมาณจักตักเนาะ
ครับ
เอาน้องน้องเอาทุกอย่างร่วมกันเลยครับเดี๋ยวผมจะสอบถามรายละเอียดครับเริ่มเลยครับผม เอ่อแรกก็สิเป็นข้าวโพดหมักเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม อ่าสูตรนี้ที่น้องใส่ให้แพะเฮากินอยู่นี่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์มาแพะเฮา
แม่นครับ
อืมนี่ก็
พวกนี้เป็นพวกเสริมสิครับ
ครับเอาพี่น้องไทยเบิ่งแพะยังหน่อยอ่าแพะน้องเพิ่นก็ถือว่าก็ใส่ได้อยู่เนาะน้องคิมเนาะ
ครับ
พวกขนพวกหยังก็ถือว่า เรียบสวยงามดีอยู่ครับ
ครับ
อืม เฮาเบิ่งอาหารต่อครับ อืม เฮามานำร่วมกันกับอยู่ที่รอบแพะเฮาว่าเฮาสิกาไว้เพิ่นมีจักตัวเฮาผสมซ้ำนั่นแม่นบ่ครับผมอืม
แม่นแม่นครับ ถ้าผสมหลายมันก็เสียครับ
ก็เหลือเนาะครับเนาะอืม ต่อไปก็ อ่าเป็นอย่างที่สามเนาะครับผม
ครับ
เฮาเฮาเลี้ยงบ่อยๆเฮาจะรู้เองว่าเฮาควรจะกาประมาณซ้ำใดครับ
แม่นครับแพ้จักตัวจักตัวจั่งซี้
อ่า ครับผม เรียบร้อยเนาะครับเนาะ <coughs> จากนั้นนำสามอย่างมาร่วมกัน
ครับ ครับ
กาเจียนเท่าที่แพะเฮากินเนาะ
ครับ
อ่าประมาณ อ่าต่อหนึ่งตัวนี่ปริมาณการให้เฮาซ้ำกันบ่ต่อแพะ
มันแล้วแต่ตัวแพะครับถ้าเราตัวใหญ่จั่งซี้เรากะว่าเราแต่ละมื้อเราเกลี่ยนี่เราเบิ่งแม่นบ่ครับว่ามันกินเบิดมื้อเท่าใดแต่ว่าเราก็อย่าใส่เกินประมาณครับเดี๋ยวมันท้องอืด
อืม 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 ครับ
ครับ
อ่าตัวที่กินน้อยที่สุดอยู่ประมาณจักตักครับผม
มีประมาณบ่เกินตักหนึ่งครับ
บ่เกินตักหนึ่ง
แม่นครับเราก็เบิ่งนำว่าแต่ละตัวมันสิกินเบิดเท่าส่ำใดนะครับนั่นล่ะ
อืมครับ
เราก็ตักให้ตามนั้นครับแต่ละมื้อ่
เอ อ อ่าผมเสริมนิดนึงเนาะคือว่าอ่ายืนยืนหลักๆไว้คือหนึ่งตัก
ครับ
ขึ้นถึงสองตัก
ครับ
อยู่ที่ว่าแพะตัวนั้นกินจริงกินบ่จริงแต่ก็อย่าให้หลายเกิน
แม่นครับ ครับ
อ่านะครับคันบ่อิ่มก็เสริมให้เพิ่นแหน่
ครับ
เล็กน้อยเนาะครับเนาะอ่านี่แหละครับสูตรนี้น้องเพิ่นใส่มาเพิ่นก็ว่าแพะเพิ่นอุดมสมบูรณ์เนาะครับ อ่าก่อนจะให้การเตรียมสำหรับร่างอาหารเฮาก็ต้องเฮ็ดจังไดครับผม
หนึ่งเราต้องทำความสะอาดก่อนครับนะครับมันเหลือพวกเก่าจั่งซี้นะครับ
อืม
เราบ่ต้องไปผสมกันครับ
ครับ
มันเหลือแม่นบ่ครับสมมุติเหลือจากตัวนี้จั่งซี้
อืม
บัดนี้ตัวนั้นมันมันกินเงี่ยนของตัวนี้ได้เราก็ไปให้ตัวนั้นเราบ่ได้เอาถิ้มยากนะครับ
โอ้
ครับ
เบิ่งพฤติกรรมว่าตัวไหนเพิ่นกินง่าย
แม่นครับมันกินบ่เลือกนะครับ
เฮาก็ทาย อ่าเฮาทายเท
ครับสมมุติตัวนี้กินบ่เบิดมื้อนี้แม่นบ่ครับมันเหลือเหลืออยู่ห่างสิประมาณจักโผหนึ่งสิเราก็ไปตัวนั้นกิน
พอดี อืม ครับ
ตัวนี้มันมากินเศษของหมู่จั่งซี้นะครับ
อืม ครับ อ่าโอ
เราจะบ่ได้เอาถิ้มยากนะครับ
โอเคครับแล้วก็ถ้าแพะเฮาซื้อมาหม่องอื่น เฮาก็จำเป็นต้องถามเพิ่นก่อนว่า เพิ่นเลี้ยงแบบใดอยู่แม่นบ่ครับผมอืม
แม่นครับ ต้องก่อนเราจะ อั่น ซื้อเพิ่นแล้วนี่เราถามว่าแพะเลี้ยงอาหารมาบ่
อืม
เคยเลี้ยงอาหารบ่ หรือว่ากินแต่พวก
ครับ
พืชพวกหญ้าพวกไม้จั่งซี้นะ กฐินจั่งซี้นะครับ
อ๋อ อืม
บางทีบ่เคยกินอาหารเราเราต้องมาหัดแหน่นะครับ
อ่าครับอ่าเสริมนิดนึงคือว่า
ครับ
อยู่นี่น้องเพิ่นจะเลี้ยงเป็นไส้หัวอาหารนำ
ครับ
อ่าบางที่แพะถ้าพี่น้องไปซื้อหรือน้องคิมไปซื้อมาบางหม่องเพิ่นให้แต่หญ้า
ครับ
เฮาก็จังคอยมาปรับพฤติกรรมการกินของเพิ่นยุกยุคอกให้มันเข้ากับของเฮาเนาะพี่น้องจะได้เข้าใจง่ายๆว่าเฮาถามเพิ่นมาอยู่นำเฮา
แม่นครับ ครับ ครับ
เพิ่นเพิ่นกินหัวอาหารเฮาก็ต้องคอยคอยให้ให้อาหารเสริมเพิ่นไปอ่า
ครับ อีกอย่างหนึ่งนี่การให้อาหารข้นนี่ถ้าแพะบ่เคยกินนี่เราอย่าฟ้าวให้กินหลายครับ เราเราต้องค่อยให้ก่อนเดะครับ
อืม อ๋อ
เพราะว่าเกิดว่ามันบ่เคยกินอาหารข้นมาแม่นบ่
ครับ
บัดนี้มากินปั๊บนี่ลางเทื่อท้องพวกลำไส้พวกท้องนี่เพิ่นปรับบ่ทันได้ เพราะว่าพวกอาหารข้นนี่ถ้านี่ท้องไหลท้องร่วงได้นะครับ
โอ้ ครับอืมซ้ำ
ตามการที่เรานำแพะเข้ามาใหม่นี่
ซ้ำว่าคนเคยกินข้าวเจ้ามาปรับกินข้าวเหนียว
แม่นครับ
อ่าประมาณนั้นเนาะ
ครับ
อ่าต่อไปก็ให้น้องแพะเลยครับผมอ่าแต่ว่าเขาต้องปัดกวาดล้างเก่าออกให้ดีวะเนาะ
แม่นครับ ต้องให้เปลี่ยนครับ
อ่าอย่างน้องเพิ่นว่าก็คือว่าถ้าถ้าตัวใดกินได้ที่หมูเหลือก็ให้เพิ่นไปเลย
ครับ
ดีก็จริงเนาะครับเนาะอืม
ครับ
อ่าสำหรับเขาเลี้ยงมานี่เนาะสำหรับแพะนี่น้องคิมก็ถือว่าเป็น ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่อ่าเป็นอาชีพเสริมที่ดีให้เฮาอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
อืม ก็ได้ขายออกเป็นรอบๆไปแม่นบ่น้องคิม
แม่นครับ
อืมครับอืมก็ให้กันไปเรื่อยๆอย่างซี่แหละครับดูแลกันไป อ่านี่นี่เป็นวิธีแรกคือว่าอาหารพวกอาหารข้นนะครับเนาะต่อไปจังสิตามด้วยอาหารหยาบเดี๋ยวพี่น้องยังสิได้เบิ่งอาหารหยาบเนาะครับเนาะอ่าต่อไปก็ให้เพิ่นไปเป็นไปเลยครับผม เออเพิ่นจะกินดีนะครับ ตามด้านหน้าครับผม อ่านี่แหละครับก็ให้กันไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะอ่าพี่น้องได้เห็นการให้อาหารอันดับแรกคือเป็นอาหารข้นก่อนนะครับเนาะอาหารข้นอาหารเม็ด
ครับ
อ่าถามเอาอีกนะครับว่าถ้าพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงนะครับ หาผู้พื้นที่พื้นที่บ่มีเนาะผู้เพิ่นอยากเลี้ยงแบบนี้ แบบยืนโล่งนี่เหมาะบ่ครับกับผู้ที่พื้นที่น้อยครับผม
เหมาะครับ
อืม ถือถือว่า จะเลี้ยงแพะได้คือกัน
ได้ครับ
อืมสำหรับการปล่อยเลี้ยงเนาะครับเนาะต้องเหมาะกับเกษตรกรแบบไหนครับผม
ส่วนมากนี่ถ้าเป็นปล่อยไร่ทุ่งแม่นบ่ครับต้องมาแบบว่ามีพื้นที่ได้หลายไร่ครับ
อืม
เราปล่อยไปหากินจนอิ่มเบิดมื้อจั่งซี้นะครับ
อืม อืม
ก็เข้าคอกยามมื้อแลงเทื่อเดียวเลยครับ
ครับอืม
ครับ
หมายความว่าผู้จะเลี้ยงก็คือต้องมีพื้นที่อ่าถ้าเป็นที่สวนก็ต้องประมาณจักสามที่ไร่ขึ้นเนาะครับเนาะประมาณ
แม่นครับ ถ้าการล้อมรั้วนี่แม่นบ่ครับ
อืม
เราต้องล้อมกับบริเวณที่เราจะเหมาะสมที่เราสิเลี้ยงนะครับ
อืม
ถ้าถ้าเรามีปล่อยปล่อยไปแบบบ่ล้อมรั้วจั่งซี้ลางเทื่อรั้วสวนเขาเจ้าปลูกสิ่งของนะครับ พวกแพะนี่มันสิมักไปปีนกินไต่กินนะครับ
อืม อืม
พวกต้นไม้พวกหยังของเขาเจ้าจั่งซี้นะครับ
อาจจะเข้าหัวเข้าสวน
แม่นครับ
อ่าอ่าเอาสรุปแท้น้องเพิ่นคือว่าถ้าเขาปล่อยเลี้ยงไป งบประมาณในการล้อมรั้วเขาในการอ่าเลี้ยงแบบปล่อยเลี้ยงนี่มันมันก็จะเพิ่มขึ้นเนาะครับเนาะอ๋อครับ
แม่นครับ ครับ
หมายความว่าพี่น้องก็ต้องมี ป้องกันพวก หนึ่งละสัตว์ที่เขามาทำทำลายเขาเนี่ย
แม่นพวกหมาพวกหยังจั่งซี้นะครับ
อ่าสองพื้นที่พี่น้องคู่มือนี่เนาะ
ครับ
อ้าวอ้างอิงคู่มือรถมันจังสีสมเหตุสมผลหมายความว่าอ่าเพิ่นสิเฮ็ดสวนข้างเฮา
ครับ
ปลูกผักปลูกหยังถ้าเฮาปล่อยเลี้ยงถ้าไปเข้าสวนมันก็จะ
ครับ เสียหายของเพิ่นนะครับ
อ่าอ่าเดือดร้อนพี่น้องนะเฮาก็เลยได้เอางบงบประมาณตัวนั้น มาทำเป็นแปลงปล่อย
แม่นครับ
ที่ใหญ่ที่กว้างขึ้นก็ต้องอ่าข้อเสียคือเขาต้องถ้าปล่อยเลี้ยงก็คือต้อง อ่าต้องลงทุนในการเฮ็ดรั้วเนาะครับเนาะแต่ข้อดีของเพิ่นก็มีอยู่แม่นบ่ครับผม
แม่นครับ มีครับ
อ่าข้อดีของการปล่อยเลี้ยงคือหยังครับผม
หนึ่ง เราปล่อยไปเลี้ยงนี่ คือว่ามันได้กินทั่วไปนะครับ ได้กินตามที่เขามักนะครับ
อืม
ว่าไปจั่งซี้ใบไม้นะ
ครับ
อันนั้นอันนี้นะครับ
อ๋อ
เป็นยาสมุนไพรของเขาเนี่ยนะครับเขารู้จักเองของเขานะครับ
ครับ อ่า
ครับ พวกแพะนี่
อืม
แล้วก็ หนึ่งมันมันจะลดลดทุนต้นทุนได้ดีครับ มันจะบ่เปลืองการพวกใช้อาหารใช้หยังคนหลายนะครับ
อืม
เข้าคอกจั่งซี้เราก็จะเสริมอาหารไปแหน่นะครับให้มันได้กินธรรมชาติได้อิ่มนะครับ
อืม ครับ
เราปล่อยไปนี่ครับ
อ๋อครับ ครับผม
ครับ
อืม อ่าหลักๆเสริมนิดนึงก็คือว่าพี่น้องคนว่าคือประหยัดก็คือว่า ปล่อยเลี้ยงคือปล่อยไปเลยเบิดมื้อ
แม่นครับ
เฮาก็บ่ ต้องหาอาหารอย่างอื่นมาให้เพิ่นเพราะว่าอาหารคนก็อาจจะจากน้องเพิ่นให้สอง
ครับ ครับ
พี่น้องก็อาจจะให้แค่รอบเดียว
แม่นครับยามมื้อแลงครับ
จังซี่นะ อ่ารอบเดียว
ยามมื้อเช้าจั่งซี้เราก็ปล่อยไปนะครับ
อ่าโอเคครับมีทั้งข้อดีข้อเสียเนาะครับเนาะนี่แหละครับพี่น้องได้ศึกษานำกันเรียนรู้นำกันต่อไปเขาจะตามพวกไอ อาหารหยาบเนาะที่น้องเพิ่นใส่ที่นี่เพิ่นก็แบบง่ายๆครับอาหารหยาบก็คือว่าให้ทิ้งไปเลยหลังจากแต่ว่าหลังเพิ่นสิให้อาหารข้นก่อนเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
อ่าต่อไปเบิ่งอาหารหยาบที่เพิ่นให้ มีอย่างเนี้ยครับผม
ครับ
คืออาหารอาหารหยาบจากธรรมชาตินี่ก็เป็นบ่ได้ซื้อเนาะครับเด้อเนาะ
แม่นครับ เป็นกฐินครับ
โอ้น้องก็จะให้ไปเลยเนาะ
ครับ
อันนี้บ่บ่ได้ยุ่งยากตัวนี้บ่ยุ่งยากครับอืม
บ่ครับเราวางไว้ให้เลยครับ
วางเลยนะครับเด้อ
อาหารคนเบิดบ่เบิดมันก็สิมันกินอาหารคนไปแล้วมันสิกินเองของมันครับ
อ๋อ
แม่นบ่ครับ
อ่าครับ เสริมโดยแพงโกลาน้องทิมเนาะ
แม่นครับยังเวลาอยู่ใช้ไว้ตลอดครับ
อ่าด้านนี้เป็นอ่าหญ้า แห่งแพงโกลานะครับ
ครับ
ถ้าแพงโกลาประโยชน์คืออย่างครับผมซอยระบบย่อยมัน
ระบบการย่อยดีครับ
อืมครับ ซอยระบบการย่อยของแพะเนาะของสัตว์ทุกชนิดแหละครับเนาะประเภทสัตว์เชียวเอื้องมันก็ยังไงแบงที่แหละครับ
ครับ ครับ
สำหรับ แต่ว่าหลังก็แล้วแต่มองเนาะอยู่นี่เพิ่นสิให้หมายความว่า หลังจากให้
บางฟางเขาเจ้าก็ใช้เป็นฟางแห้งครับ
อ่า หมายความว่าการให้อยู่นี่นะครับน้องเพิ่นก็จะให้อาหารข้นก่อนนะพี่น้องเด้อจังตามโดยอาหารหยาบ
ครับ
มือใด เฮาจังผ่าเพิ่นเบื่อเฮาก็หมุนเวียนเปลี่ยนยาก็ได้จังซี่เนาะ
ได้ครับ
อ่าหมุนเวียนมื้อนี้ก็ทิศแล้วมื้อหน้าก็เป็นยาเป็นไม้ๆชนิดต่างๆเนี่ยที่มีอ่าต่อไปนะครับมื้อนี้เฮาก็จะแบ่งปันอ่า อ่าแพะ แพะตัวผู้เนาะแพะพ่อพันธุ์ให้พี่น้องเฮามาแบ่งปันนี่คือช่องการขายมาน้องชิมเฮาก็ขายแบบนี้เนาะเพิ่นติดต่อมาก็
ครับ แม่นครับ ครับ
อ่า ขายไปให้พี่น้องก็หาตัวใหม่เข้ามาก็ขายไปเรื่อยอย่างนี้เนาะครับเนาะอ่าต่อไปครับไปติดตามเบิ่งภาพการซื้อขายจังหน่อยให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะอ่าตามกันครับผมนี่น้องชิมเพิ่นก็
ครับ
อ่าซื้อขายกันแบบซื้อมาขายไปเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าหลักๆที่นี่เป็นสายพันธุ์บ่อเลือดผสมเนาะครับเนาะอ่าก็สิแบ่งปันให้พี่น้องเฮาไปพัฒนาต่อเนาะครับ อ่าสำหรับมื้อนี้เฮาก็สิแบ่งปันให้พี่น้องตัวนี้ไปพัฒนาต่อน้องชิมเนาะ
ครับ
ครับผมนี่แหละครับ การซื้อขายเนาะครับ อ่าลักษณะของน้องเนาะเมื่อมีแพะเข้ามาเฮาช่องทางการติดต่อครับอ่า พี่น้องผู้สิมาซื้อเฮาเฮาเฮ็ดจังไดครับผม
ติดต่อทางเฟซทางไลน์ครับ
อืม ก็คือโพสต์ลงในเฟซในกลุ่มของ
แม่นครับจะมีกลุ่มมีเพจซื้อขายกันครับ
ครับ ครับผมครับผม
ครับ
ตัวนี้เนาะสิแบ่งขึ้นไปเนาะครับมื้อนี้
ครับแม่นครับ
ไปครับเกษตรกรผู้จะนำไปพัฒนาต่อนะครับก็คือน้องหน่อยนะครับเนาะอ่ะน้องหน่อยสวัสดีครับผม
ค่ะ ดีค่ะ
อ่าน้องจะได้ย้ายบ้านเนาะครับมื้อเนาะ อ่า นี่ละน้องอยู่อ่าบ้านใดเนาะครับผม
อยู่บ้านโนนค้อ อำเภอม่วงสามสิบค่ะ
ครับ จังหวัดอุบลเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่านี่แหละครับ บ้านนี้ก็จะถามมาความรู้แน่นะครับสำหรับผู้ที่เอาแพะเข้าไปใหม่เนาะสำหรับมือใหม่ๆเขานำออกจากฟาร์มหรือคอกที่เพิ่นเลี้ยงมาก่อนนะครับเมื่อไปถึงฟาร์มเขาปั๊บนี่นะครับการปฏิบัติอ่าน้ำแพะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอยากขอความรู้เนี่ยจากประสบการณ์ที่เขามีเนาะว่าเขาควรเฮ็ดจังไดกับแพะครับผม
ค่ะ ก็จะสอบถามเพิ่นก่อนว่าทางเพิ่นถ่ายพยาธิฉีดบำรุงหรือยังค่ะ
อืม
ถ้าเกิดยัง อ่า เพิ่นผ่านมาแล้วเดือนกว่าหรือว่าสองเดือน
ครับ
ก่อนจะเอาเข้าคอกก็คือจะถ่ายพยาธิให้เพิ่นก่อนค่ะ แล้วก็จะฉีดบำรุงให้เพิ่น
อืม
จับถ่ายพยาธิฉีดบำรุงเข้าเรียบร้อยค่ะ
ครับ
อ่า ก็จะสอบถามทางด้านเจ้าของเก่าเพิ่นว่ามันกินอาหารลักษณะใดค่ะ
อืม
เพื่อที่แบบว่าเรา จะได้เอาไปเลี้ยงแบบต่อเนื่องเลยน่ะค่ะ ค่ะ
อืม จะจะได้เลี้ยงเพิ่นว่าง่ายๆมันจะได้เลี้ยงเพิ่นถูกตามเจ้าของฟาร์มเก่า
แม่นค่ะ
อ่าที่เพิ่นเลี้ยงดีดูอยู่เนาะครับเนาะแล้วเขาจังไปคอยปรับเป็นของเฮาไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ ก็ค่อยปรับค่ะ
อ่าครับอ่าขอบคุณน้องหลายๆนะครับเนาะขอให้โชคดีครับให้พัฒนาสายพันธุ์ให้มีแพะสวยๆออกมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องจะติดตามไปอำเภอเมืองเนาะให้พี่น้องอยากไปเยี่ยมชมนะครับน้องตัวนี้เนาะครับเนาะสำหรับแพะตัวนี้เนาะครับอ่ะขอบคุณหลายๆครับผมเพิ่นก็สิได้เคลื่อนย้ายจากจังหวัดยโสไปอุบลเนาะอำเภอเมืองครับผมอ่าขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ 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 โอเค
เอาก้นมันเข้าครับ
ไปเลย
อืมตามครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเปิดฟังดู ที่ของแอกอยู่เนี่ย
ถ้าบ่มีกระบะเขาก็เอาสีเลยแม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
การการขนส่งเนาะครับเนาะ
มันสะดวกกว่ากันค่ะ
อืมอ๋อ
ถ้าหลายตัวก็เอากระบะอยู่ค่ะ
ครับอ่าตัวเดียวก็มาตัวนี้นะครับเนาะรถเก๋งอ่าครับส่งน้องเพิ่นครับอ่ะเดินทางเดินทางปลอดภัยนะครับผม
เปิดเปิดให้นะ แม่นมัน
อ่าโชคหมานลำด้วยครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ ต่อไปนะครับมือนี้ก็มีแพะเอาเข้ามาใหม่ตัวหนึ่ง
ครับ
อ่ามือนี้การปฏิบัติน้ำแพะเอาเข้าใหม่กสิซักถามน้องเพิ่นให้พี่น้องมือใหม่เลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ได้ศึกษาน้ำกันว่าเป็นจังไดครับผมตามครับ อ่านี่เป็นแพะที่น้องเพิ่นเอาเข้ามาใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวนี้ครับเอาสำหรับแพะเนาะน้องคิม
ครับ
อ่าทุกทุกท่านที่อ่ามือใหม่เนาะ
ครับ
ที่เลี้ยงอยู่เฮาแพะเข้ามาที่แรกก็เฮาต้องเฮ็ดจังไดกับแพะก่อนครับผม
หนึ่งเอาเข้ามานี่ เราต้องมากักไว้คอกว่างก่อนนะครับเบิ่งอาการมันก่อนว่าเป็นอาการแบบใด
อืม อืม
มีอาการแบบใดแหน่จั่งซี้นะครับ
ครับ
มัน เป็นโรคหยังบ่เป็นจั่งซี้นะมามามาสังเกตอาการก่อนว่าง่ายๆครับ
อืม ครับผม
จักสามสี่มื้อจั่งซี้นะครับ
อ
ครับ
ืม อย่าเพิ่งเอาไปร่วมน้ำมูน้ำฝูงนะครับเนาะ
แม่นครับ เอาแยกไว้ก่อน
อ่าครับป้องกันเบิ่งพฤติกรรมว่าเพิ่นป่วยแบบใดมาบ่อ่านะครับเพิ่นเป็นโรคเป็นไข้หยังมาบ่นะครับเนาะบอกง่ายๆแบบบ้านเฮาเบิ่งพฤติกรรมมันก่อน
แยกคอกห่างๆไว้นะครับ ครับครับ ครับ ครับ
ทั้งพฤติกรรมการกินทั้งอ่า
แม่นครับ
อ่าเบิ่งเพิ่นความสมบูรณ์ของเพิ่นเนาะ
ครับ
อ่าต่อไปเฮากักไว้ได้สามมื้อ ต่อไปเฮาก็ต้องมีการบำรุงเพิ่น
แม่นครับ
นั่นต้องคิมอ่าต้องเฮ็ดจังไดกับแพะครับต่อไป
ก่อนอื่นคือว่าเราต้องฉีดยาบำรุงเข้าไปก่อนนะครับ
อืม
บำรุงร่างกายเขาไว้ก่อนจั่งซี้นะครับ
ครับ
ฟาร์มเก่าเพิ่นอาจจะ บ่ทันฉีดบำรุงมาหยังเลี้ยงแบบ ธรรมดาแบบธรรมชาติไปจั่งซี้นะครับ
อืม
ครับ
เฮามาไว้เฮาก็ต้องกันไว้ก่อนเลยฉีดยาบำรุงก่อนเนาะ
แม่นครับ ครับ
อ่าต่อไปน้องเพิ่นจะได้ตัวนี้จะได้ฉีดเลยเพราะว่าเอาเข้ามาใหม่เนาะครับเนาะจะได้ฉีดเลยแหละครับมื้อนี้สำหรับแพะตัวนี้เนาะครับเนาะน้ำหนักเพิ่นอยู่ประมาณเท่าไหร่น้องชิมสั่งมึงแล้วครับผม
แม่นครับครับ อยู่ประมาณสามสิบนี่แหละครับ
สามสิบกิโลเนาะครับเนาะอ่าต่อไปก็จะเป็นมื้อนี้จะได้ฉีดอ่าต่อไปการฉีดเนาะครับยาที่เฮาใส่แพะนะครับในแพะการฉีดให้แพะนะครับเนาะ
ครับ
อ่าแพะประมาณสามสิบกิโลเฮาใส่อยู่ยาอยู่ประมาณจักซีซีครับ
สามซีซีครับ
สามซีซีนะครับเนาะอ่ายกเข็มขึ้นให้เพิ่นเบิ่งนะครับประมาณสามซีซีนะครับอ่า
แม่นครับ ครับ ฉีดยานี่เราต้อง คำนวณน้ำหนักแพะก่อนนะครับ
อืม
เราจะฉีดเกินบ่ได้ครับ
ครับ
เราต้องว่าสมมุติว่าตัวนี้น้ำหนักสามสิบแม่นบ่ครับ
ครับ
เราต้องฉีดอยู่ประมาณสามซีซีเพราะว่ายาหนึ่งซีซีต่อน้ำหนักสิบกิโลครับ
ครับอืม
ครับยาบำรุงครับ
ครับ
มันก็แล้วแต่ยานะครับ
อืม
ครับ
ครับ อ่าหนึ่งซีซีต่อน้ำหนักแพะสิบกิโลเด้อพี่น้องเด้ออ่าถูกต้องนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่าต่อไปน้องเพิ่นจะได้ฉีดเลยครับผมตามเข้าไปในคอกเลยครับผม
ครับ
เอารายละเอียดตัวยาต่างๆจำนวนที่ใส่ปริมาตรที่ใส่ก็บอกพี่น้องไปแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ต่อไปไอ้น้องคิมซี่จุดที่เขาจะฉีดเขาจะฉีดอยู่บริเวณใดซี่ก่อนก็ได้ครับให้พี่น้องเห็น
อยู่ประมาณต้นคอมันนี่แหละครับ
ต้นข้อนะครับเนาะไต่ไต่ข้อลงมานิดนึงนะครับประจุดประมาณนี้เนาะครับ
แม่นครับครับ ครับ นี่แหละครับแม่นครับเข้ากล้ามเนื้อมันแหละครับ
เขาเข้าฉีดเข้ากล้ามเนื้อเนาะ
ครับ
ครับผม อ่านะครับต่อไปน้องเพิ่นก็จะฉีดเลยครับผม
ครับ
อืมฉีดเขาก็ต้องเซตด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะครับเนาะอ่านี่นะครับ
แม่นครับ
อืมครับ อ่า
อันนี้เราต้องนวดให้มันยามันแล่นครับ
ครับเมื่อฉีดได้ที่น้องมันจะดิ้นแน่เนาะครับเนาะแล้วแต่ตัวที่
แม่นครับ
อ่า
ตัวย้านเข็มบ่ย้านครับ
เพิ่นอ่าตัวย่านบ่เสียมตัวเชื่องบ่เชื่องเนาะครับเนาะมานี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผม อืม ถ้าเขาได้เฮ็ดจังซี่กับแพะแล้วอ่าความปลอดภัยของแพะหรือ
แม่นครับ
การ save ปัญหาต่างๆที่ตามมาก็ก็จะ
ครับ
save ได้เนาะครับเนาะครับผมอ่าพี่น้องก็เบิ่ง อ่าเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ อ่านี่แหละครับ อ่าหลังจากฉีดแล้วก็เอาแอลกอฮอล์เช็ดบริเวณที่เขาฉีดเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
อืมครับผม
นวดให้ยามัน
อืม
แล่นมันไหลดี
ครึ่งเนาะครับ
ครับ
อ่าแต่แต่เขาฉีดมาแพะเขากับบ่มีอาการข้างเคียงแพ้หรือว่าเป็นอย่างนั้นเนาะครับผม
บ่บ่ครับ ถ้าถ้าถ้าบวมเรื่องเรื่องตัวนี่ครับมันดิ้นแหน่ก็มีบวมแหน่ครับ
อ่า อืมธรรมดาเนาะ
แต่ว่าถ้าอยากให้เซานี่เราน้ำร้อนกบครับ
อืมครับ
ถ้ามีบวมนิดหน่อยครับ
หลังจากเขาสังเกตเบื้องเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่านี่แหละครับ อ่ามื้อนี้เนาะครับเนาะใครอยากสนใจอยากสอบถามเลี้ยงแพะแบบของเรานี่อ่ากับเพิ่นเลี้ยงแบบ ยืนโล่งเป็นหลักเนาะอ่าแล้วก็ ปล่อยเลี้ยงกับปล่อยได้แต่ต้องมีพื้นที่แน่
แม่นครับ
อ่าหรือการให้อาหารต่างๆพี่น้องผู้ใดสนใจนะน้องคิมเนาะอยากสอบถามรายละเอียดในการเลี้ยงในแบบต่างๆจัง
ครับ
อ่าให้น้องเพิ่นติดเบอร์โทรไว้แล้วก็จัง โทรเข้ามาสอบถาม
ครับ
อ่าขั้นตอนต่างๆว่า ผู้ที่เลี้ยงเนาะผมสงสัยข้อมูลข้อมูลนั่นข้อมูลนี่
ครับ ครับ
น้องมันก็ยินดีเนาะครับเนาะยินดีแนะนำเอาติดเบอร์โทรก่อนเลยครับอันดับแรกครับผม
เบอร์โทรผมก็ศูนย์หกห้า
ครับ
สองเก้าเจ็ด
ครับ
แปดสามศูนย์หนึ่งครับ
อืมสำหรับรายได้จ้าเฮาเลี้ยงมานี่เฮาก็ได้ใช้ได้สอยนำเพิ่นเป็นประจำ
บ่ได้ใช้แหล้วครับ
อ่าพอได้ใช้เนาะ
ครับ
อ่าก็เฮ็ดสลับกับอาชีพอื่นไปแน่เนาะครับเนาะอ่ามื้อนี้เนาะครับเนาะ
ครับ
ผมสองคนก็ลาไปก่อนพี่น้องสนใจอยากเฮ็ดชีเฮ็ดชีพแบบใดเนาะ
ครับ
ผมผมก็ยินดีแนะนำเท่าที่เคยเลี้ยงมาประสบการณ์เท่าที่เคยเลี้ยงมา
ครับ
เอามื้อนี้ ลาไปก่อนเนาะครับเนาะจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
เดี๋ยว